ทีมงานกลุ่มงานสงขลาบาลานซ์ไบค์และล็อกฟิตไทยแลนด์ครับได้ร่วมมือกับเทศบาลนครหาดใหญ่ และการกีฬาจังหวัดสงขลาพร้อมเปิดสนามนะครับต้อนรับนักซิ่งฟันน้ำนมที่มีอายุตั้งแต่ในวัย สอง ขวบถึง เก้า ขวบครับ วันนี้เราจะไปร่วมชิงชัยกันทั้งหมด สิบเอ็ด รุ่นการแข่งขัน และใครจะเป็นสุดยอดนักแข่งขันจักรยาน
สงขลา ในขณะเดียวกันก็ขอต้อนรับท่านมัสลีดาตุจากประเทศมาเลเซียนะครับ ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเยี่ยมมากนะครับที่จังหวัดสงขลาได้มีส่วนร่วม ที่จะจัดให้การกีฬาในวันนี้สำเร็จด้วยดีนะครับลูกๆเห็นแล้วหน้าตาสดใสสนุกสนานและก็ที่สำคัญทางจังหวัดสงขลาโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านเจษฎาจิตรัตน์เป็นผู้ที่สนับสนุนการกีฬาเราถือว่าจังหวัดสงขลาเป็น sport city เป็นเมืองแล้วก็สนุกแล้วก็ที่สำคัญทำให้เด็กรู้แพ้รู้ชนะในเรื่องของการกีฬาแล้วก็เด็กๆก็แข่งขันด้วยความ สนุกสนานและก็เต็มที่นะครับประการที่สองในเรื่องของร่างกายในเรื่องของสุขภาพผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเด็กๆเหล่านี้เมื่อผ่านการเติบโตตามวัยอันสมควรแล้วเด็กพวกนี้จะมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ตามวัยของแต่ละคนนะครับ
วรกันเจริญสุขครับผู้จัดการแผนกร้านค้าสัมพันธ์เซ็นทรัลหาดใหญ่ครับ สองสาม โอเคครับมาเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อนเลย อะไรครับนี่ฮะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับผมบอกเลยว่าเราประทับใจประทับใจมากครับ นี่ครับก็มีท่าน
ครับก็ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็สำหรับ Balance Bike ในครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ ผมนำเรียนอย่างนี้ครับว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านเจษฎาจิตรัตน์เนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องกีฬา ในฐานะที่จังหวัดสงขลาเราเป็นสงขลาเมืองกีฬาสงขลา Sport City ฉะนั้นเนี่ยนอกจากเรา จะสนับสนุนนักกีฬาเพื่อความเป็นเลิศนะครับแล้วนะครับท่านผู้ว่าให้ความสำคัญในเรื่องของยุวชนด้วยนะครับฉะนั้นก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ Balance Bike เนี่ยที่ทางจังหวัดในฐานะสงขลาเมืองกีฬาเนี่ยให้การสนับสนุนนะครับผมมองว่า ผมเองจะต้องสนับสนุนนะครับในเรื่องของกีฬาทุกทุกทุกมิตินะครับ แล้วก็คิดว่าวันนี้เราอาจจะช่วยอะไรได้ไม่มากนักนะครับ แต่ว่า จากการติดตามผลงานเนี่ยผมคิดว่าเราต้อง ทำร่วมกันอย่างเต็มที่แล้วก็ทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องคนนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมได้พาลูกๆนักกีฬาเนี่ยครับ ประสานกับ อาจารย์แม็กซ์นะครับพาไปพบท่านผู้ว่าที่ศาลากลางจังหวัดสงขลาโดยไปทั้งนักกีฬาและผู้ปกครองบางส่วนนะครับฉะนั้นก็เป็นจุดประกายเสียงตอบรับว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาให้ความสำคัญอย่างแท้จริง และก็สิ่งสิ่งสำคัญนะครับทางจังหวัดต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับในเรื่องของผู้ปกครองนะครับ วันนี้เม็ดงานเม็ดเงินเนี่ยเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยผมมองว่าอยู่ที่ผู้ปกครองนะครับฉะนั้นจังหวัดนะครับจะต้องขับขับเคลื่อนโดยให้ความร่วมมือและให้ความสำคัญนะครับ
ของตัวแทนของคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับสงขลาบาลานซ์ไบค์ Rockfish Champion Cup ครั้งที่สองนะครับ วัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันนะครับ ก็คือต้องการให้เด็กในพื้นที่ภาคใต้จังหวัดสงขลาแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ได้มีกิจกรรมในการพัฒนานะครับ ทักษะของของเด็กนะครับ ทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกายนะครับ ให้เด็กเนี่ยมีพัฒนาการ นะครับที่ดีขึ้นนะครับ โดยการเล่นกีฬาก็คือจักรยานบาลานซ์ไบค์นะครับ ซึ่งเป็นกีฬาที่
แยกตัวนะฮะ heat แรก
เด็กเล็กสามารถเล่นได้นะครับ แล้วก็มีความปลอดภัย
น้องอาร์เธอร์นะ
นะครับ เพราะว่าการที่เราเล่นเนี่ยเราจะมีอุปกรณ์ safety
น้องฟาร์มน้องเอส
หมวกกันน็อกนะครับ สนับต่างๆนะครับ ก็จะมีความปลอดภัยนะครับ ส่วนเรื่องการแข่งขันเนี่ยนะครับ เรา จัดขึ้นเพื่อให้เด็กได้แสดงออกถึงความสามารถ
มีน้องอาร์เธอร์นะครับน้องน้องฟาร์มน้องเอส
ของเด็กๆนะครับได้ออกกำลังกาย
น้องคิมนะครับ
นะครับ ได้พัฒนาในเรื่องของ
อันนี้เป็น
ศักยภาพของตัวเองนะครับ เพื่อต่อยอดเป็นนักกีฬาในอนาคตนะครับ ซึ่งก็จะสนองนโยบายของสงขลาเมืองกีฬานะครับ เราก็สนับสนุนเรื่องของกีฬาสำหรับเด็กนะครับ เพื่อต่อยอดในกีฬาอื่นนะครับ ไปเล่นจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ไปเล่นฟุตบอลนะครับ ก็คือเป็นการสร้างนักกีฬาให้กับ จังหวัดสงขลา
จังหวัดท่านเจษฎาจิตรัตน์นะครับซึ่งได้สนับสนุนการแข่งขันกีฬาทุกประเภทของจังหวัดสงขลาอยู่แล้วนะครับ ภายใต้สโลแกนว่าเป็น เมืองแห่งการกีฬา Sport City โดยเป้าหมายสูงสุดของจังหวัดสงขลาในตอนนี้ก็คือการเป็นเจ้าภาพกีฬาซีเกมในปี สองพันหกร้อย ห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเราคาดว่าเราจะได้เป็นเจ้าภาพเพราะฉะนั้นทุกกระบวนการกีฬาต่างๆเราสนับสนุนทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กผู้ใหญ่วัยรุ่นก็ตามโดยเฉพาะวันนี้ทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาจักรยานสำหรับเด็กเล็กทางจังหวัดได้ให้การสนับสนุนและก็ต้องขอขอบพระคุณภาคเอกชนที่สนับสนุนการกีฬาเพื่อให้เด็กห่างไกลจากยาเสพติดแล้วก็รักการดูแลสุขภาพแล้วก็ให้เกิดความมีน้ำใจเป็นนักกีฬาซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญและก็เป็นเรื่องที่น่าส่งเสริมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแข่งขันในวันนี้เราเน้นเรื่องความปลอดภัยในการขับขี่จักรยานให้กับลูกๆทั้งหมดที่มาแข่งขันแสดงสปิริตของความเป็นนักกีฬาและที่สำคัญพ่อแม่ครอบครัว ต่างๆผู้ปกครองก็เกิดความอบอุ่นในการส่งเสริมให้ลูกๆทั้งหลายได้มีการแข่งขันกีฬารู้จักมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้จักอภัยรู้จักชนะรู้จักแพ้พ่ายแพ้ภายใต้การกีฬาครับ